ให้เสียงภาษาอีสานโดยคนนอนนา รวมฮิต TikTok Ep หก
นี่มันมันเป็นเวลาที่สูสิออกไปเรียนท้องนอกเนี่ยนี่มันเป็นเวลาเรียนเห็นบ่สูบ่รอดพ้นสายตากูได้ดอกสายตากูดังกับเอียวบ่มีผู้ใดสิหนีเรียนจากกูได้หนูต้องวัดอุณหภูมิก่อนนะเนี่ยวัดเอาเอาอย่ากองลงไปไหมล่ะเว้ย
ถ้ามันอยู่สูงนะครับคุณหมอ
เอาเบิ้งดีๆคิวเท่าไหร่ตัวนะเบิ้งดีๆ
คิวที่สามสิบหกครับอุณหภูมิสิบแปด
อุณหภูมิสิบแปดมันมึงตายแล้วบ่
เอออีห่ามันจะเป็นภาคไปโรงเรียนสวยแล้วตื่นจนเศร้าจนเพี้ยนแล้วก็มาพาไปโรงเรียนตะเกียนี่ผู้ชายที่ดันไปพันมาทากูล่ะเอาอีห่ามึงกูก็ถามมึงสิแตกเข่าบ่อิ่มจักเทื่อน่ะดิมึงบ่ต้องว่าอย่างดอกมึงพาไปโรงเรียนได้ตอนนี้ผู้ชายมาถาแล้วไอ้ตายมาถาล่ะขันจะกับฟ้าขึ้นกูจะพามาขี่ร้อยยี่เลยเพี้ยนมึงขึ้นดีๆอ้าวจับดีๆนะเอาขึ้นละไป
แต่แล้วนะ
มึงขับรถเมียมันจะได้กินขี้ตม
โอ้ยตั้งแต่น้ำมันแพงมันก็บ่ให้พอมันมาส่งมันยากกูนี่ล่ะยังไปส่งตั้งมันเช้ายังมื้อแลงนี่บ่ที่สุเฮ็ดกันเอามันออกมากูคือบ่ได้ยากนำมึงอย่าให้กูเว้าสู่เพื่อนฟังนะอืออะอืออะหนึ่งในห้องน่ะบัดออกมาแล้วก็มายากกูเดี๋ยวเงินเดือนสุกก็บ่ให้กูได้บ่ให้กินก็กินแต่แนวบ่แซ่บหาตับตับตับปอดวะนี่
ลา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 
ย่างระวังเด้อมึงนั่นหลุม
อย่าทำบ้าบ้า มึงว่า เย็นใจใจไป
กูก็เคยตกคือมึงนี่ล่ะเนี่ยมึงอยากจะเก่งกับกูวะมึงอยากเป็นเมียงปลาเผาวะมึงอยากตายบ่มามึงมองหนัง
กันมึง
บ่จังไหน
ว่ากูไม่ได้เห็นหยังมึงได้ละพาไอ้มากัดกูหยัง
มึงมาด่าเมียกูบ่
กูด่าแม่มึงอยู่ใส่บักห่ามึงไงกูชวนให้ลูกไม่ใช่หนอมนี่
ฮะ
อุ้ย
ลูกไม่ใช่หนอนมึงด่าแม่กูแล้วบ่
กูเป็นหมาได้บักห่ามึงก็มากัดกูข้างแก
คนสิข้ามสุกเบกต้องบ่เบกกูฟ้องสรยุทธ์นุ่มกันไส้นะบอกเลยกูย่างข้ามสุกเบกกูข้ามตัวง่วงยากกูมาสีเข่าซอย
กูได้เอาเสามาตั้งไว้นี่วะ
สวัสดีครับวันนี้เขาจะมาแกล้งแมวกันครับ
ฮะภาษาตุ๊กตาว่าตาหักตัวนี่เฮ้ย
มันจะบอกว่า มันกัดหามันกัดด่ากู
อัน มึงเก๋าซะบ่มึงเก๋าซะบ่
โอ้ยยังวะ
ฮะ บ่มีบ่เก๋าเบ่เอาปะเนียนก็ได้บ่เอาปะเนียนมึงเอามาแม่มึงเอาปลาคอกั้งมันกินยาก ฮะบ่เอาปลากี่เดือนเอามาหาพองมันหนึ่งให้พอมันกินรอด
มึงไว้ใจกูหมอกูปิดตาแต่งหน้าไม่แต่หน่อยจนไงกูก็เสียใจมึงกันแล้ว
ยากูด่ากูซะอีก โอ้ยซอยนี่ก็จะมันมันเปรียวรถบ่มีด้วย
มามามา มามานี่ก็เป็นจะสร้างไว้ไว้มึงตายมึงตาย
มึงเจ้าเทียนว่ามึงจะเพิ่งไปมึงจะเพิ่งไปได้หรอมึงไอ้บักตัวไหนอีด่างที่หนังสติ๊กเทียนมันมันจะไปทำไมไม่รู้ซะแล้วกูมีเรื่องจะกลับหมา
กู
โอ้ยเติมลมแล้วก็กลับบ้านเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอารถติดตามโอ้ยหนอบ่เบิ่งจักเทีย
ผมไปก็น่าสร้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยบักหาถอยกับเบิ่งได้เป็นหยัง
โอ้เปลี่ยนข้าบูไหมมาแล้ว
ฮ้อนฮ้อน
อันหมอเอามือมานี่หมอมึงลองมาจับบังกัวมันห่อน
โอ้
ไอ้บักหามึงฮ้อนมือบ้าบ้า
บ่ยากเลยวิธีตีมวยซอกซ้ายซอกขวาแล้วก็เตะกันข้อปั๊บ
ฮะ
นี่
เตะกันข้อแบบ ไอ้คนนี้ทักตาตาตาปวดมึงเอ้ย
กูลืมบอกมึงว่าระวังขาวิดดินอ่าไม่ต้องเก่งนะเดี๋ยวหมอจะแย่แล้วนะลูกนะ
เงี้ยมาลึกๆเลยค่ะคุณหมออ่ะแต่แต่แต่ว้ายนกคุมบิน มึงแกกูสวยกูตีแมงซะว่าหมอนี่เว้ย